New Women Open Women BG ลบนะครับ ถ้าเกิดมาถึงสนามแล้วสามารถมาลงทะเบียนที่โต๊ะกรรมการได้เลยนะคะ นักกีฬาประเภทมือ S ประเภท New Women Open แล้วก็ประเภท Women BG ลบนะครับ
ฮะ
สามารถมาลงทะเบียนที่โต๊ะกรรมการได้เลยนะครับ
คู่นี้แหละพี่มิกพี่มิกเลยน้อง
คู่เนี้ยนะ ก็พี่มิกบอกว่าชนะได้แค่คู่เดียวมั้งหนึ่ง
สำหรับวันนี้นะครับนักกีฬาท่านใดนะครับต้องการที่จะซื้อ
เฮ้ยไอ้ที่มีควายหลังด้วย
เหรอ
อุปกรณ์
เออมีควายหลังแค่เสื้อดำอ่ะ
แบดมินตันนะครับวันนี้นะครับเรามีช็อปของ
เหรอ
เออ
Rich นะครับเปิดให้
เออเออ
อยู่บริเวณหน้าคอร์ตนะครับ
ไม่ได้ดูอ่ะเมื่อกี้มัวแต่ใกล้หลังอยู่
สำหรับนักกีฬาท่านใดที่ซื้ออุปกรณ์แบดมินตันครบ
ไอ้ควายหลังเลย
2,000 บาทนะครับ
พี่ทำได้ไม่ใช่เหรอ
เออ
ทาง Rich เนี่ยก็จะมีกระเป๋าแถมให้นะครับรุ่น
แต่เขาไม่ทำกันหรอก ถ้ามันไม่จวนตัวจริงๆอะนะ
X7 นะครับมูลค่า
สวย
990 บาทนะครับถ้านักกีฬาท่านใดสนใจสามารถติดต่อหาซื้อได้ที่หน้า
กล้าเลยกูไม่กล้าไปฆ่า
สนามแบดได้เลยนะครับที่ช็อปของ Rich นะครับ
อ๋อ เยอะสวยด้วย
คอนแทคเลนส์เลื่อน
ต้องเปลี่ยนด้านถ้ามันเลื่อนแสดงว่ามันไม่เข้าตา
เออมีคนไม่เข้าตา
ใช่ก็เหมือนหนูนั่นแหละ ไม่โดนใจใคร
เล่นตัวเองเจ็บน้อยกว่า
ใช่เล่นตัวเองเจ็บน้อยสุด
เขาเสิร์ฟดีอยู่นะตาดีอยู่ เฮ้ย
โอ้ยนิดเดียวนิดเดียว
เดินไปไหนหมดอะ
ไปกินข้าวไง
เอาเหรอ
ได้
โอ้โห อุ้ยเรียบร้อย โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยสวย
คู่นี้ไม่ต้องเชียร์ก็ได้
เชียร์ไปก่อนเดี๋ยวขาดกำลังใจ
อ๋อ ก็อาจจะไม่ต้องการก็ได้
ไปก็ได้ทั้งนั้น
<laughs> อาจจะไม่ต้องการ แต่คู่นั้นเก่งจริง
คู่ไหนนู่นเหรอ
เสื้อดำ
ดูฝั่งนู้นก็ได้ทั้งนั้น
เอาแค่ตีกันอีกไม่น่าจะเป็นคู่ที่ได้รางวัลตีปะทะกันบ่อยที่สุดในการแข่งขัน ผู้ชายเก่ง
ก้าวขาไปแบบ มันท่านี่เลยเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น จ้าเข้าไป ต่อใจบัว
เขาก้าวขาเป็นเสิร์ฟเป็นด้วยเสื้อดำ
แล้วผู้หญิง
ผู้หญิงก็ตีเป็น เก่งเลยลองดูดิ
ไม่เห็นนะดิมัวแต่ดูคอร์ดอื่นดูดิ
ลองดูดิดูเขาเสิร์ฟเรียนเน็ต ดูดิ ดูเขาตีดิดูเขา turn คือเห็นปะ
เฮ้ยเทิร์นกลับเหมือนคนเมื่อวานเลยที่พี่บอกหนูอ่ะใช่ปะ
เออที่พี่บอกนะดูเขา return ลูกดิ
เอามาถ่ายให้เลยจ้ะตั้งเองอัตโนมัติ ไม่ได้ปรับด้วยมัวแต่ดูอื่น
เออมันเซ็ตหมดแล้ว
ฮะ
เซ็ตมาแล้วได้แล้ว
หนูดูแต่อย่างอื่นอยู่เมื่อกี้
ดูอะไรอีก
นู่นดูคอร์ดนู้นอ่ะ
เมื่อกี้
มือไขว้หลัง
จริงปะ
เสื้อดำผู้ชายใช่
อันนี้คือมีมืออะไรพี่
BG นิว BG มิก
เออ
<laughs> โอ้ย
เมื่อกี้พี่ตีอย่างเงี้ย
เป็นอันนั้นหรือเปล่าลูกปาฏิหาริย์หรือเปล่า
ลูกไอ้นั่นน่ะลูกบุญศักดิ์อ่ะ <laughs> ที่บุญศักดิ์ตีกะหรี่ชกเลย
สวยสวย
เท่าไหร่แล้วเอ่ย
พี่ ไม่รู้ไม่ได้รับแต่ว่ามีคู่นั้นอ่ะ เขาเติมกับที่ยังไม่เคยบอกเขาเติมกับต่ำมาก
ใช่เขารับลูกต่ำ เอ้ยแต่ว่ามันเป็นธรรมชาติของคนเล่น mix อยู่แล้วการ turn ลูกต่ำเป็นเรื่องธรรมชาติ
ก็เพิ่งเล่นเพิ่งเข้าวงการแบดกันเลยไม่รู้
ใช่เนี่ยลองดูเขาเล่นเนี่ยเห็นปะเขาจะ turn ลูกต่ำตลอดเพราะอะไรรู้ไหมเพราะธรรมชาติการเล่น mix อะผู้ชายเขาจะยืนหลัง
อุ้ย
พอยืนหลังอะมันมีเวลาให้เขาตีไงมีเวลาให้เขาคิด
ตัดสวยตัดสวย
ถ้าเขาตีเป็นเนี่ยเขาจะเลือกทางได้
ขอ rematch แมตช์ที่ 18 ขอ rematch แมตช์ที่ 18 ประเภทมือ BG Mix
สวยมาละ
ทีมป้ายาคุณสิทธิชัยและคุณอุบลวรรณพบกับทีมโพนี่คลับ คุณอดัมและคุณภครพัฒน์
ถ้ากดได้นิดนึงเอ้าปล่อยกดนิดนึง
ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 1 ด้วยค่ะ ขอ rematch แมตช์ที่ 18 ประเภทมือ BG Mix
เดี๋ยวนิดเดียว ผมก็เป็นเลยอย่างเงี้ยแหละ มันจะถึงไปแล้วแบบ
ทีมป้าย
คือจริงๆไง
เนี่ยมัน
ยาคุณสิทธิชัยคุณอุบลวรรณ
อย่างที่พี่บอกอ่ะคนที่อยู่ข้างหน้ารับเลย
พบกับทีมโพนี่คลับ
เวลายืนที่พี่บอกพี่เมื่อกี้
คุณอดัมและคุณภครพัฒน์ลงทำการแข่งขันในสนามที่
เวลารับลูกตบอ่ะ พี่จะไม่ยืนเหลื่อม
1 ด้วยค่ะ
พี่จะไม่ยืนชิดกัน
สวยเอาออกเหรอ
ไม่เหลื่อมหน้าก็เหลื่อมหลังเพราะอะไรเพราะว่าคนที่อยู่ข้างหน้าเขามีสิทธิ์รับก่อนคนหลังมีสิทธิ์มีหน้าที่รองลูกที่คนหน้าเขาว่าว
ก็จริง
ไม่ทำให้ไม้มันไม่กระแทกกันเพราะถ้ายืนชิดกันเมื่อไหร่นะหันมาโดนเลย พี่ก็จะชอบยืนมาซ้อนหลังไงไม่ทำให้ไม้ไม่โดนกัน
เอาใหม่เอาใหม่
โอ้ยสวย
สวย
อันนี้ลูกนี้นี่ความโกรธล้วน
เอา
ๆไม่ต้อง
ทำไม
เราได้เรานำอยู่วะ
ได้ครับ
นำอยู่ตีไปเลย
เท่าไหร่แล้วครับพี่ ถ่ายรูป
ไม่ ตั้งอยู่กับเราแต่เรานำแต้มต่อเพราะว่าเขาแต้มเยอะ มันเป็นการโชว์ ถ้าแต้มเรานำแต้มเรากำลังไหลอ่ะเรายิง ใช่ เดี๋ยว มีทีมรางวัลไม่มีไหม ไปไปต่อเลยลูกเลย
เปลี่ยนเจ็ดแล้ว
ได้พวกนี้ตีได้
ไว้บวกกันรางวัลดีเยี่ยม
ใช่บวกกันเยอะสุด
บวกกันเยอะสุด
อันนี้คือตรงอันนั้นใช่ไหมตรง
ใช่ใช่
อ๋อคู่กันได้
นู่นอันนู้นเราจะสู้ไม่ได้นู่นนู่นฝั่งนู้นสามารถโอ้ถึงมาแปด
ดูดิ <laughs> ชิวจัด
เออ แปดแล้วอ่ะแปดแล้วฝั่งเขาแปดแล้ว
โอ้
อะไรนะ
ฝั่งเขาแปดแล้ว
เออเออ
ฝั่งเขาแปดคืออะไร
แปดแต้ม
เราได้แต้มแปด
แปดแต้มแล้ว
สวยอย่างนั้นแหละ
13แล้ว
เอ้าเรานำเหรอ
เราน้ำอยู่น้ำอยู่
13 13แล้วจะไป14แล้วเหรอ
ไม่ก็นึกว่าฝั่งนู้นโอ้โห
โฆษณา
เยี่ยวนิดเดียว
แล้ว
3แล้ว13-9แล้ว
13โอ้ นิดเดียวนิดเดียว 10
เต้นบัลเล่ต์อยู่ ลุกเต้นบัลเล่ต์
แล้วพี่บอกเต้นมาเลย
เข้าใจแล้ว ลุกเต้นบัลเล่ต์
โค้ชบอกลูกเต้นมาเลย
ชอบชอบเวลาโยกซ้ายโยกขวาหน้าเน็ต
เออสวย
มาว่ะ ขี้เสร็จแล้วเหรอ
ถุยแรงมาก
ทักทุกคนทักทุกคนหายไปเลย
<laughs> เออ โอ้ย <laughs> ยอม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลูกนี้ยอม ไม่ผมเขาไม่ได้ซ้อมอย่างที่บอกแล้วมันทำให้ไม่รู้ว่าจะเคลื่อนที่ไง
นัดมาแล้วไม่ยอมมา
เข้าใจอยู่ สองคนนี้ ไม่ได้ซ้อมคือจริงๆนะการตีแบดอะเรื่องของฝีมืออะมัน ส่วนหนึ่งแต่เรื่องของการเข้ากันอะอันนี้ก็สำคัญเพราะมันตีคู่ไง
สวย เออ
เห็นป่ะเออพอเคลื่อนที่เข้าคู่แล้วมันก็ตีแตก
มีสองข้าง
ไปสี่ถึง ไม่คือถ้าเราก็เดียว
ไล่ไล่มาไล่มาแต้มอยู่แล้วมาได้แต้มอยู่แล้วเมื่อกี้เขาเสิร์ฟได้
มันเป็นเรื่องตื่นเต้นจริงๆนะ เนี่ยอันดับว่าเชียร์อย่างเงี้ย
เออนิดเดียว
จริงๆยืนถูกตำแหน่งแล้วนะ
ขอ rematch แมตช์ที่
แต่ว่าแค่
17 ขอ rematch แมตช์ที่ 17 ประเภทมือ BG Mix ทีมแก๊งสเมิร์ฟลันลา คุณครูประพันธ์และคุณปริยวัฒน์พบกับทีมบ่าวดอย คุณลภัสคุณณัฐพงศ์ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 5 ด้วยครับ
เฮ้ยนะกีมานะ
ขอ rematch แมตช์ที่
ไว้
27 ประเภทมือ BG Mix ทีมแก๊งสเมิร์ฟลันนา
อันนี้คือ
คุณภูประพันธ์และคุณปริยวัฒน์
อะไรนับแต้มเหรอ
นับแต้ม
พบกับทีมหม่อนดอย คุณณภัทรและคุณณัฐพล
ของเราสีแดงใช่ไหม
ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 5 ด้วยค่ะ
ช่วยกัน ช่วยกัน
อุ้ย สวย
นำอยู่
อุ้ย
แมตช์ที่ 23 ประเภทมือ BG Mix ทีม Little Birdie คุณสุจิตราและคุณโทนี่
โอ้ยตก
แอนโทนี
เดี๋ยว
พบกับทีมนราธรคุณเกรียงไกรคุณพิษินี
รถ 27
ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 3 ด้วยค่ะ
เอาไปเครียดอย่าไปเครียด
แมตช์ที่ 23 ประเภทมือ BG Mix ทีม Little Birdie คุณสุจิตราและคุณแอนโทนีพบกับทีมนราธรคุณเกรียงไกรและคุณพิษินี
ต้องไปรายงานตัวตรงไหนเนี่ย รายงานตัวตรงไหนเนี่ย
ลงทำการแข่งขันในสนามที่
เคาน์เตอร์พี่
อ๋อตรงสีเหลือง
3 ด้วยค่ะ
ใช่
นี่ใช่ไหม สวัสดีครับ
เป็นไงกันบ้างเนี่ยโอ้โหนี่
อะไรนะ เขานำอยู่
เขาจ้างนับแต้มมันเนี่ย
เขานำอยู่ ไอเบี้ยเอามีกลุ่มไปดีกว่า
นะป๊อป
แมตช์ที่ 24 ประเภทมือ BG Mix ทีมนมข้นคุณกฤษดาและคุณวนิดา
รู ปสวยมากเลยพี่
พบกับทีมสัมภาวุธคุณภูรินทร์และคุณชนิภา ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 6 ด้วยค่ะ
สวย
แมตช์ที่ 24 ประเภทมือ BG Mix ทีมนมข้นคุณกฤษดาและคุณวนิดา
นี่17 ไม่ใช่เหรอ
พบกับทีมสัมภาวุธคุณภูรินทร์และคุณชนิภา
ทำไมฝั่งนี้เปิดฝั่งนี้เสิร์ฟอ่ะ
ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 6 ด้วยค่ะ
เอ้าแต้มพี่มั่วป่ะ 17แล้วทำไมฝั่งนี้เสิร์ฟอ่ะ
น่าจะ ได้อยู่ กดให้
โอ้
โอเค
แล้วทำไมเมื่อกี้พี่อ้าวผมก็ผิด
เออ ไม่เป็นไร18 21เกือบ18 21
18 21 18 21
ไม่บอก อันนี้คือเซตที่เท่าไหร่
เซตแรกเซตแรก
อ๋อ
เพราะว่าไอ เกมแรกอะ
เกมแรกชนะไหม
แพ้
อย่าบัง
แพ้เลย